สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวกับน้ำพริกตาแดง น้ำพริกตาแดงถ้วยเก่า แล้วก็ส้มผัก ผักกาด ผักกาดเนาะ ดอกผักกาดเข้ากันครับ ของมันแซ่บ มันแซ่บเลย มากินแซ่บๆ นำกันนะคะ แคบหมู แซ่บ ยับอีกก่อน เอาทิ้งเลยค่ะ เอาทิ้งเลย เอาไปเลย เก็บไว้เหรอ
ทำไม เก็บได้ไหม
ทิ้งเลย มันเละแล้วค่ะ แคบหมูกรอบๆ ทอดใหม่ๆ ส้มผัก ส้มผักก็เลิศเลย หน่อไม้ ดอกผักกาดเข้ากันครับ ของมันแซ่บ มันแซ่บเลย มากินแซ่บๆ นำกันนะคะ แคบหมู แซ่บ ยับอีกก่อน เอาทิ้งเลยค่ะ เอาทิ้งเลย น้องเฟิร์นจะเก็บไว้เหรอ
ทำไม เก็บได้เหรอ
ทิ้งเลย มันเละแล้วค่ะ แคบหมูกรอบๆ ทอดใหม่ๆ ส้มผัก ส้มผักก็เลิศเลิศ หน่อไม้